พาณิชย์เซราะสะเร็นมาแล้วค่ะ
น้องไหมทำอะไรอ่ะ
จับจิ้งหรีดค่ะพี่ก้อย
ทำไมต้องจับให้เหนื่อยอ่ะ รู้ไหมคะว่าเขามีจิ้งหรีดนี่ค่ะ
ว้าว
จิ้งหรีดสำเร็จรูป
Amazing มากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะแกะให้น้องไหมชิมนะ
อร่อยมากเลยค่ะพี่ก้อย จะว่าแต่เจ้าของแบรนด์เป็นใครกันนะ อยากรู้จักจังเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปทำความรู้จักกับแบรนด์เอราวัณนะคะ ที่ผลิตดักแด้ทอดนะคะแมลงทอด
อยากจะรู้จักกันแล้ว
เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะ
Let's go.
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริการชื่อเล่นชื่อเอค่ะ เป็น Managing Director หจก.สิริการเทรดดิ้งค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้คือจริงๆแล้วอ่ะเริ่มจากที่มองเห็นนะดักแด้จิ้งหรีดที่มันอยู่ในตลาดเนาะแล้วแบบว่ามันเก็บได้ไม่นาน แล้วมันมีมดมีอะไรเงี้ยตอมคือแบบข้างทางก็เก็บได้ไม่นาน ถ้าเป็นแมลงทอดมันจะอยู่ได้ประมาณวันสองวันมันก็เกาะไม่กรอบมันหืนนะใช่ปะเราก็เลยคิดนวัตกรรม เพื่อที่จะยืดอายุ shelf life ของผลิตภัณฑ์ ดักแด้แล้วจิ้งหรีดอันนี้ให้คงรูปได้นานและอยู่เก็บได้เป็นปี แล้วเราก็มาศึกษาคุณค่าทางโภชนาการของมัน ว่าคุณค่าทางโภชนาการคือให้โปรตีนสูง แล้วสุรินทร์มันเป็นแหล่งผ้าไหมเนาะเราก็เห็นเขาทอผ้าไหมแล้วก็เหลือตัวไหมเนี่ยค่ะ ที่จะทำให้ เป็น snack เป็นอะไรก็ได้สามารถขายและส่งออกเก็บไว้ได้นาน สร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นให้จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แหล่งที่มาของเราก็คือเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็ทอผ้าไหมดักแด้ ซึ่งมีอยู่บ้านทมอบ้านโดนเลง แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ในสีขอ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะมันสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงฟาร์มจิ้งหรีดโดยจิ้งหรีดเนี่ยได้มาตรฐานเป็นระบบฟาร์มปิด มีการตรวจสอบคุณภาพจิ้งหรีดจนถึงอาหารเป็นแนว ธรรมชาติออร์แกนิกค่ะ โดยที่ให้มันกินฟักทอง แล้วหัวอาหารแล้วก็มีข้าวโพดค่ะ เป็นฟาร์มปิดที่สะอาดได้รับมาตรฐานมีการตรวจ GPA ด้วยค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนจากบ้านเราค่ะ ซึ่งในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยค่ะ เราเอามาทอดด้วยเครื่องนวัตกรรม vacuum fry ค่ะ แล้วก็มาสลัดน้ำมันแล้วอบไล่ความร้อนอีกที เพื่อยืดอายุ shelf life ให้ได้ 1 ปีค่ะ โดยคงความกรอบสภาพเหมือน snack ค่ะ เหมือนทานเล่นทานอะไรก็ได้ค่ะ และมาตรฐานทั้งหมดที่เราได้รับคือ 1 สุรินทร์เบสมาตรฐานอย. GMP ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรามีผลิตภัณฑ์ของเรามีดักแด้แมงสดิ้งแล้วก็จิ้งหรีดที่อยู่ในวิสาหกิจชุมชนที่เรามาแปรรูปเนาะแล้วเราก็มีรสชีสปาปริก้าบาร์บีคิวแล้วก็รสต้มยำค่ะ ช่องทางออนไลน์ค่ะก็ Lazada Shopee Line OA Erawancrispy ค่ะ 0637575544 หรือไม่ก็ search แมลงทอด Erawancrispy ค่ะจาก Facebook ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยค่ะเป็นแครกเกอร์จิ้งหรีดมันม่วงแล้วก็มีแครกเกอร์จิ้งหรีดกัญชาแล้วเราก็มีแมลงกัญชาค่ะทำมาจาก ฟาร์มที่ได้มาตรฐาน
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะ พาไปชมผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ของเอราวัณที่ผลิตแมลงทอดนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์เราเองค่ะ แต่ว่า EP หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเราจะพาทุกคนไปชมอะไรกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิมกันเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยมาก
ถ้ารู้อย่างนี้ไม่มาจับให้เปลืองแรงดีกว่าเนาะพี่ก้อยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินแบบสวยๆกันดีกว่าเนาะ
พาณิชย์เซราะสะเร็นไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ